สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเวลาเราสั่งปริ้นงานนะครับ มันจะขึ้นเป็นรูปเครื่องปริ้นนะครับ แล้วก็มีสีเหลืองนะครับ ล้อมรอบเครื่องปริ้นของเรานะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะปริ้นงานได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันจะมีลักษณะอย่างไรนะครับสมมุติว่า นะครับผมจะทำการปริ้น หน้านี้นะครับ ทีนี้ผมก็เข้าไปสั่งปริ้นปกตินะครับ นี่สั่งพิมพ์ปกติเลย เอาแค่หน้าเดียว หน้าปัจจุบันนะครับ เวลาผมจะสั่งปริ้นนะครับปุ๊บมันจะขึ้นแจ้งเตือนนะครับ เป็นรูปเครื่องปริ้นของเรานะครับ แล้วก็จะมีสีเหลืองๆนะครับ สีส้มนะครับ ขึ้นรอบๆเครื่องปริ้นของเรานะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เครื่องมันแจ้งในกรณีแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่า ตัวซับหมึก ของเครื่องปริ้นของเรานะครับ มันใกล้จะเต็มแล้วนะครับเรายังสามารถที่จะปริ้นเอกสารของเราได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ตรงรอบๆเครื่องปริ้นของเราตรงนี้นะครับ มันขึ้นสีแดงนะครับ ถ้ามันขึ้นสีแดงเมื่อไหร่นะครับ เราจะไม่สามารถที่จะทำการปริ้นเอกสารของเราได้เลยนะครับ เราจะต้องทำการเคลียร์ซับหมึกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ จึงจะสามารถ ใช้งานเครื่องปริ้นได้นะครับแต่ในกรณีนี้นะครับ กรณีแบบนี้นะครับ มันขึ้นสีเหลืองๆสีส้มๆนะครับแบบนี้แสดงว่าเรายังสามารถที่จะใช้งานเครื่องปริ้นของเราได้อยู่นะครับทีนี้นะครับวิธีการสั่งปริ้นก็คือให้เราไปกด ปุ่ม Start ที่เครื่องปริ้นของเรานะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตรงไหนนะครับ ที่ตัวเครื่องปริ้นนะครับ มันก็จะขึ้นแจ้ง ที่หน้าจอแสดงผลตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นว่า E08 นะครับ เราไม่ต้องไปสนใจนะครับตรงนั้นนะครับ ถ้าเราอยากจะปริ้นนะครับ ให้เรามากดปุ่ม Start นะครับ ตรงนี้นะครับ กดปุ่มไหนก็ได้นะครับ 2 ปุ่มนี้นะครับ ก็คือ Black กับ Color นะครับ ตรงนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกดปุ่มเป็นปุ่ม Black แล้วกันนะครับปึ๊บ ตอนนี้มันดึงกระดาษแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องปริ้นของเราก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้อยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ หลายๆท่านนะครับ ที่อาจจะ ประสบปัญหานี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ แก้ปัญหาได้นะครับแต่ถ้ามันขึ้นสีแดงแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถที่จะปริ้นได้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เราจะต้องทำการเคลียร์ซับหมึกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ มันจึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเคลียร์ซับหมึก ของเครื่องพิมพ์ Canon นะครับ mp287 เครื่องนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามร้านสาระ DeeDee ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานร้านสาระ DeeDee ของเรานะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ